เจอกับผมอีกแล้วครับกับจารย์เรย์บอลเต็งประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายนครับสำหรับเมื่อวานครับกินไปเต็มๆครับไอวอรี่โคสต์ ยู ยี่สิบสาม ครับชนะญี่ปุ่น ยู สิบเก้า ไปได้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับบอกแล้วครับท้ายเกมมันมีผลจริงๆครับเรื่องอายุครับความเก๋าเกมครับมันต่างกันพอสมควรครับ เมื่อคืนครับครึ่งแรกครับเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับสุดท้ายเป็นไอวอรี่โคสต์ครับที่ยิงได้ครับครึ่งหลังครับแล้วใช้ความเก๋าของตัวเองครับรักษาสกอร์ไว้ได้ครับต่อปอปาครับก็กินไปเต็มๆครับสำหรับไอวอรี่โคสต์ ยู ยี่สิบสาม เมื่อวานครับเมื่อวานเป็นไปตามเป้าหมายครับเป็นไปตามอย่างที่ตัวผมวิเคราะห์ไว้ครับสำหรับวันนี้ครับเรามาลุยกันใหม่ครับ คู่นี้ครับเราข้ามไปเลยครับข้ามไปที่ทวีปแอฟริกาใต้เลยครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างเซาโตเมแอนด์ปรินซิเปครับพบกับกินีบิสเซาครับ ชื่อ <laughs> อ่านยากนิดนึงครับสำหรับคู่นี้ครับเตะกันเวลาห้าทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเราเป็นฟุตบอล รอบคัดเลือกของฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นครับหรือฟุตบอลชิงแชมป์แอฟริกันครับจะเตะกัน รอบสุดท้ายครับ ต้นปีหน้าครับมกราครับ สำหรับคู่นี้ครับอยู่ในกลุ่ม เอ ครับ เซาโตเมครับขอขอพูดสั้นๆแล้วกันครับเซาโตเมครับอันดับบ๊วยของกลุ่มตอนนี้ครับสี่นัดที่ผ่านมาพวกเขาครับยังไม่เคยชนะใครครับเสมอแค่หนึ่งนัดครับมีหนึ่งแต้มครับสำหรับกินีบิสเซาครับ ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับสองของกลุ่มครับสี่นัดที่ผ่านมาพวกเขามีเจ็ดคะแนนครับก่อนที่ เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลคู่นี้ครับเหมือนเดิมครับใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ครับ at ufa ครับง่ายๆครับทุกอย่างครบวงจรครับโดยเฉพาะเรื่องฟุตบอลเนี่ยครับใครอยากได้ทีเด็ดผมแนะนำเลยครับ at ufa ครับอาจจะไม่ได้ให้เป็นบอลสเต็ปครับอาจจะให้เป็นบอลเต็งครับวันละตัวสองตัวครับช่วงนี้บอลอาจจะน้อยไปหน่อยครับแต่บอกเลยครับทุกคนครับลองเข้าไปศึกษาลองเข้าไปดูก่อนก็ได้ว่ามันของจริงหรือเปล่าครับกลุ่มนี้ครับ อยากให้ทุกคน ได้ลองตามๆกันครับบอลเด็ดๆเพราะ ต้องบอกว่าคนให้ครับโอ้โหคนนำแม่นจริงๆครับให้ฟุตบอลแต่ละคู่ครับ ช่วงนี้ครับอาจจะพักลีกใหญ่ๆบ้างครับผลงานอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับแต่แน่นอนครับบอลใหญ่ๆกลับมาเตะเมื่อใดผมการันตีเลยครับบอล วี ไอ พี กลุ่มนี้จัดให้แน่นอนครับเข้าฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้ใช้ใช้จ่ายครับ <laughs> พูดติดๆขัดๆครับวันนี้โอเคครับอย่างที่บอกครับ เซาโตเมครับพบกินีบิสเซาครับ เซาโตเมครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาไปแพ้ให้กับเซียราลีโอนสองประตูต่อศูนย์ครับสำหรับกินีบิสเซาครับนัดที่ผ่านมาพวกเขา ไปแพ้ให้กับไนจีเรียหนึ่งประตูต่อศูนย์นะแพ้ให้กับคู่แข่งมาด้วยกันทั้งคู่ครับสำหรับคู่นี้ครับ สำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นกินีบิเซาครับที่ถล่มเซาโตเมไปได้ห้าประตูต่อศูนย์ครับเจอกันเมื่อไหร่ครับกินีบิเซากินตลอดครับสำหรับคู่นี้ราคาวันนี้เปิดมาเป็นกินีบิเซาต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับคู่นี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับเพราะเตะกันที่สนามกลางครับสำหรับคู่นี้บอกเลยครับราคาแบบนี้ยังไงก็ต้องกินีบิเซาครับมีถล่มแน่นอนครับเซาโตเมพวกเขาตกรอบไปเรียบร้อยครับไม่มีสิทธิ์เข้ารอบสุดท้ายแล้วครับสำหรับกินีบิเซาถ้าวันนี้ครับพวกเขา ชนะได้ครับแล้วไปลุ้นให้กับเซราลีโอนครับไม่ชนะไนจีเรียพวกเขาจะลอยลำเข้ารอบสุดท้ายครับขึ้นอยู่ที่พวกเขาแล้วจริงๆครับกินีบิเซาว่าอยากไปรอบสุดท้ายหรือเปล่าถ้าอยากไปตั้งแต่นัดนี้ครับไม่ต้องไปเหนื่อยนัดหน้า วันนี้ตัวเองต้องจัด เซาโตเมให้ได้ก่อนครับสำหรับกินีบิเซามองแล้วครับราคาลูกควบลูกครึ่งเซาโตเมผมบอกเลยครับไม่มีทางชนะกินีบิเซาครับต้องต้องบอกว่าค่อนข้างจะห่างชั้นกันพอสมควรครับกินีบิเซาครับหนึ่งลูกจากพวกเขามองครับมีแน่นอนครับถ้าเม็ดแรกมาไวผมมองครับเม็ดสองยังไงก็มาครับตัวผมบอกเลยครับมันราคาเปิดมาวันนี้ค่อนข้างจะน้อยมันมีราคาเดียวจริงๆครับที่กินีบิเซาต่อลูกควบลูกครึ่งครับมันต้องบังคับให้ให้ให้ต่ออยู่แล้วครับคู่นี้ครับยังไงก็ต้องต่อครับแค่ลุ้นเม็ดสองเท่านั้นเองครับกับราคาลูกควบลูกครึ่งครับสำหรับวันนี้ครับกินีบิเซาฝากไว้ด้วยครับหนึ่งลูกจากพวกเขามีแน่นอนครับราคาแบบนี้แค่ลุ้นเม็ดสองเท่านั้นเองครับโอเคครับก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับผมครับจารย์เรย์บอลเต็ง